สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคุยข่าวรอบโลกกับ VOA ภาคภาษาไทยนะครับประจำวันพุธที่ 19 สิงหาคม 2563 ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลคุณจำเริญตันสมบุญและคุณรัตพลอ่อนสนิทมาพูดคุยกันนะครับเรื่องราวข่าววันนี้นะครับหลักๆเลยก็เป็นเรื่องของการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตซึ่งปีนี้ก็แน่นอนนะครับเป็นการจัดทำแบบออนไลน์ จะ ใช้เวลาด้วยกัน4วันวันนี้ก็วันที่2แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้คุณจำเริญตันสมบุญมาช่วยพูดถึงสรุปกันก่อนว่าวันนี้ใครที่จะขึ้นพูดในการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตบ้าง แล้วก็รวมถึงประเด็นสำคัญที่มีการพูดถึงในสัปดาห์นี้ มีเรื่องอะไรบ้างสำหรับการประชุมใหญ่ของเดโมแครตเชิญเลยครับ
โดยทั่วไปแล้วการประชุมใหญ่ของพรรคเนี่ยก็จะเป็นโอกาสนะครับที่จะเอาผู้นำระดับเป็นแกนนำของพรรคมาพูดแล้วก็จะเอาสมาชิกที่ได้รับความสนใจหรือเป็นดาวรุ่งมาพูดนะครับอย่างตัวอย่างของวันนี้เนี่ยก็จะมีผู้ที่ได้รับกำหนดการหรือเชิญเนี่ยมาพูดถึง17คนด้วยกันนะครับซึ่งก็จะมีคนที่สำคัญนะโดดเด่นก็คือภรรยาของโจไบเดนก็คือจิลไบเดนนะครับแล้วก็อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันเป็นต้นอันนั้นแน่นอนนะครับ
ครับ
ในส่วนของคนที่อาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักกันมากมายแต่ว่ามีบทบาทอยู่ก็อย่างเช่นสเตซี่อับรามนะครับซึ่งเคยเป็นผู้สมัครลงเลือกตั้งเป็นผู้หญิงผิวดำลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าที่จอร์เจียแพ้ด้วยคะแนนไม่มากเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งคนหนึ่งแล้วก็เคยอยู่ในข่ายผู้ที่
ครับ
รองประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยพิจารณาว่าอาจจะเลือกไปเป็นผู้สมัครลงตำแหน่งก็พูดง่ายๆว่าการแจกงานให้ผู้มาบรรยายเนี่ยก็เป็นการแจกบทบาทให้กับคนที่อาจจะเป็นสปอตไลท์เป็นดาวรุ่งถ้าจำได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ย อดีตประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยเคยขึ้นกล่าว ในเวทีการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตก่อนที่จะขึ้นมาลงสมัครรับเลือกตั้งเหมือนกัน
ครับ
อย่างคราวนี้นะครับก็นอกจากคนที่รู้จักชื่อกันดีอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยก็จะมีสเตซี่อับรามแล้วก็จะมีสสคนหนึ่ง AOC อเล็กซานดราโอคาซิโอคอร์เทส ซึ่งก็เป็นที่รู้จักว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มก้าวหน้าเป็นสสหน้าใหม่ เป็นตัวแทนของกลุ่มก้าวหน้าหรือ Progressive ในพรรคเดโมแครตแล้วก็คนที่รู้จักกันดีมีบทบาทก็อย่างเช่นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศจอห์นแครีแล้วก็ชัคชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างน้อยในวุฒิสภาเป็นต้นที่น่าสนใจก็คือว่าพรรคเดโมแครตเนี่ยเขาจัด เป็นหัวข้อหรือเป็นธีมของการปราศัยในวันที่2เนี่ย ชื่อว่า Leadership Matter
ครับ
ผู้นำนั้นสำคัญมีความหมายเพราะว่าจะทำให้เกิดผลเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้ทีเดียวเพราะว่าอันนั้นก็ไปสอดคล้องกับเมื่อวานนี้ที่มิเชลโอบามาอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งก็ขึ้นมากล่าวปราศัยในวันแรกแล้วก็พูดเลยบอกว่า ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่ไม่ใช่นะครับไม่ได้ถูกกับสถานที่หรือกาลเวลาแล้วก็เรียกร้องว่าให้ความสำคัญกับเรื่องการมาโหวตเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการรักษาชีวิตเลยเพราะว่าอาจจะมีสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นได้ต่อไปถ้าทุกคนเนี่ยละเลยสิทธิ์หรือว่าเพิกเฉยต่อการ
อืม
มาใช้สิทธิ์ของตัวเองก็เรียกว่าเป็นการระดมฐานเสียงแล้วกระตุ้นความสนใจไม่ให้ ฐานเสียงของพรรคเดโมแครตเนี่ยละเลยหรือไม่ไปใช้สิทธิ์ในส่วนของประธานาธิบดีทรัมป์เองวันนี้ออกไปเดินสายหาเสียงจริงตัวจริงเลยที่รัฐอาริโซนาซึ่งก็อยู่ในข่ายเป็นรัฐที่เป็นรัฐที่จะต้องขับเคี่ยวช่วงชิงรัฐหนึ่งหรือที่เรียกว่า battleground state
ครับ
ในอีกด้านหนึ่ง ในสัปดาห์นี้ก็จะมีการนำเสนอและก็ยอมรับแพลตฟอร์มหรือแนวนโยบายต่างเป็นทางด้านนโยบายต่างประเทศของพรรคเดโมแครตอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งก็เป็นเอกสารที่จัดเตรียมกันมาก็มีการให้ส่วนร่วม ของผู้นำของพรรคต่างๆซึ่งคนหนึ่งที่เข้ามีส่วนในการยกร่างเอกสารแนวนโยบายต่างประเทศของพรรคเดโมแครต ก็คือวุฒิสมาชิกเบอร์นีแซนเดอร์ซึ่งตอนนี้ก็มีบทบาทเหมือนกับเป็นกาวประสานใจเป็นตัวเชื่อมระหว่างฝ่ายแนวหัวก้าวหน้ากับฝ่าย
อือฮึ
แนวทางสายกลางซึ่ง รองประธานาธิบดีไบเดนก็อยู่ในจุดของแนวสายกลาง ในแนวนโยบายต่างประเทศของพรรคเนี่ยซึ่งก็ไม่ได้ผูกพันนะครับแต่ว่าก็จะมีการยอมรับอย่างเป็นทางการแต่ว่า ถ้าเผื่อว่าโจไบเดนได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะตัดสินใจแนวนโยบายต่างประเทศตัวเองได้แต่อันนี้ก็เป็นกรอบวิสัยทัศน์กว้างๆก็แน่นอนมีการให้ความสำคัญกับ 2-3 เรื่องอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของจีนนะครับเรื่องของแนวทางการความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับประเทศทั่วโลกหรือกิจการโลกแล้วก็เรื่องของนโยบายกลาโหม
ครับ ครับ
โดยสรุปนะครับในเรื่องของจีนเนี่ยจีนยังเป็นประเด็นที่ให้ความสนใจอยู่ในแนวนโยบายต่างประเทศของพรรคเดโมแครตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย พรรคเดโมแครตก็แสดงท่าทีอย่างแข็งกร้าวต่อจีนเรื่องการปฏิบัติด้านการค้าของจีนเรื่องการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาเรื่องการขโมยความลับของทางธุรกิจแล้วก็ตำหนิทรัมป์บอกว่า มาตรการขึ้นภาษีเนี่ยส่งผลกระทบต่อเกษตรกรอเมริกันนะครับเท่าที่ผ่านมาเนี่ยอดีตรองประธานาธิบดีไบเดนก็ได้ตำหนิจีนอยู่แล้วเรื่องของการปฏิบัติด้านการค้าในทางไม่ชอบนะครับในลักษณะที่เอาเปรียบสหรัฐและคราวนี้เนี่ยก็มีการเน้นถึงการทำงานร่วมกันกับกลุ่มพันธมิตรระหว่างประเทศกับสหรัฐเพื่อที่จะต่อต้านการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมของจีนในเรื่องของการค้านะครับ
อือฮึ
ในเรื่องของแนวนโยบายต่างประเทศการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย แนวนโยบายของพรรคเดโมแครตเนี่ยรวมทั้งของโจไบเดนเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการให้ความสำคัญกับกลุ่มพันธมิตรคือกลับไปทำงานร่วมกับกลุ่มพันธมิตรแล้วก็สถาบันองค์การระหว่างประเทศอีกครั้ง แล้วก็มีการระบุว่าจะซ่อมแซมถ้าเผื่อว่าโจไบเดนได้รับเลือกตั้งเนี่ยจะซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นความสัมพันธ์ที่แตกร้าวแตกหักไปแล้วก็จะหันกลับไปให้ความสำคัญกับการทำงานแบบพหุภาคีคือหลายฝ่ายอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ในส่วนของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนักวิชาการก็บอกว่าเน้นเป็นแบบทวิภาคีคือเป็นการดำเนินการแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องแนวนโยบายกลาโหม ในส่วนของพรรคเดโมแครตเนี่ยบอกว่ากลาโหมไม่ต้องใช้เงินมากสหรัฐเนี่ยสามารถที่จะรักษาความมั่นคงปลอดภัยโดยใช้เงินน้อยลงได้โดยไม่จำเป็นจะต้องทุ่มเงินมากมายด้านกลาโหมแล้วก็ยังบอกด้วยว่าควรจะมีการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินประจำปีที่สิ้นเปลืองและสูญเปล่าของกระทรวงกลาโหมซึ่งนั่นก็สวนทางกับแนวของทาง ริพับลิกันกับประธานาธิบดีทรัมป์ อย่างไรก็ตามในจุดประเด็นสำคัญของนโยบายต่างประเทศตามที่พรรคเดโมแครตเสนอเนี่ย เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความสำคัญในลำดับต้นๆสำหรับในใจของผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพราะว่าการสำรวจของ
อือฮึ
Pew Research Center ในเดือนนี้เองเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่า
ครับ
79% เนี่ยบอกเลยเรื่องปัญหาปากท้องเศรษฐกิจ
อือฮึ
มาเป็นอันดับหนึ่ง รองลงไปตอนนี้ก็เข้ากับสถานการณ์คือเรื่องของการบริการสุขภาพเรื่องของสาธารณสุขเรื่องที่3น่าสนใจที่คนอเมริกันให้ความสนใจคือเรื่องของการแต่งตั้งตุลาการศาลสูง
ครับ
ซึ่ง
ครับ
แน่นอนเป็นบทบาทของประธานาธิบดีเป็นผู้เสนอชื่อแล้วก็วุฒิสภาเท่านั้นที่จะเป็นผู้ลงมติรับรอง ส่วนนโยบายต่างประเทศเนี่ยได้รับความสำคัญเป็นลำดับที่6นะครับ
อืม <chuckles>
ก็ประมาณสัก 57% ได้ยังก็ยังน้อยกว่ายังมากกว่าครึ่งหนึ่งแต่ว่าเป็นลำดับ ไม่ใช่ลำดับ
อือฮึ
top 5ก็แล้วกันที่คนอเมริกันบอกว่าจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเลือกของตัวเองครับ
ครับ โอ้ก็ ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับสำหรับเค้าโครงเรื่องการต่างประเทศนโยบายต่างๆที่เดโมแครตจะนำมา พูดถึงในการประชุมใหญ่ครั้งนี้วันที่4เป็นอีกวันหนึ่งที่หลายๆคนก็จับตามองนะครับเพราะว่าสวหญิงพันโท ลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธจะขึ้นพูดด้วยในวันที่4ซึ่งเป็นวันสุดท้ายก่อนที่สว คามาลาแฮร์ริสแล้วก็ตัวอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยจะขึ้นกล่าวปราศัยอย่างเป็นทางการนะครับก็ต้องจับตามองกันในช่วงอีก2วันคือ วันพรุ่งนี้กับวันพฤหัสบดีตามเวลาในสหรัฐนะครับส่วนสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกัน ก็จะมีการพูดถึงนโยบายต่างๆของรีพับลิกันแล้วก็แน่นอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็จะขึ้นพูดด้วยเราก็จะมีรายงานมานะครับเกี่ยวกับการประชุมใหญ่ของ รีพับลิกันด้วย จากเรื่องของการประชุมใหญ่นะครับของ2พรรคใหญ่การเมืองสหรัฐซึ่งตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับมาอีกที่เรื่องของการระบาดของโควิด -19 บ้างในสหรัฐยังถือว่าเป็นจุดที่ ระบาดเป็นศูนย์กลางการระบาดใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้มีการพูดถึง การระบาดในกลุ่มคนเชื้อสายแอฟริกันในกลุ่มคนเชื้อสายละตินอเมริกาซึ่งค่อนข้างอยู่ในอัตราสูงแต่ว่าล่าสุดก็มีการระบาดนะครับในกลุ่มคนเชื้อสายเอเชียเป็นกลุ่มชุมชนคนเชื้อสายลาวที่รัฐโอเรกอนเรื่องนี้ขอให้คุณรัฐพลช่วยพูดถึงการระบาดครั้งนี้หน่อยครับ
ใช่ครับคุณทรงพจน์ภาพรวมของอเมริกาตอนนี้คนที่ได้ตรวจว่ามีโควิด -19 เนี่ยอยู่ในระดับ 5 ล้านกว่าแล้วนะครับ
ครับ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย 170,000 รัฐที่ติดแรกๆเลยเนี่ยก็คือรัฐโอเรกอนจริงเป็นฮอตสปอต อันดับต้นๆในช่วงการระบาดตอนนี้เนี่ยมีรายงานข่าวจาก VOA ภาคภาษาลาวนะฮะสัปดาห์นี้ว่า มีชุมชนคนเชื้อสายลาวในเมืองพอร์ตแลนด์ซึ่งก็คือเมืองหลวงของรัฐโอเรกอนเป็นเมืองใหญ่ กำลังได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด ในชุมชนด้วยกันเองนะครับโดยแหล่งข่าวผู้นี้ก็เป็นหนึ่งในแกนนำชุมชนที่ชื่อคุณสอนอุไรจิลสปีนะครับเธอบอกว่าไม่มีการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบแต่ว่าถ้าคุยกันกับคนในชุมชนเนี่ยเธอบอกว่านับตัวเลขได้ว่ามีผู้ที่ได้รับเชื้อแล้วเนี่ย15คนติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิต5รายนะเธอบอกว่าสาเหตุใหญ่ๆเนี่ยมาจากการทำงานเพราะว่าคนลาวเนี่ยไปทำงานโรงงานเดียวกันก็เยอะอยู่นะฮะเขาบอกบางโรงงานในเขตดังกล่าวเนี่ยมีคนลาวมากกว่า100คนเนี่ยทำงานในสถานที่เดียวกัน
อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือตามสถานที่ที่อ่อนไหวก็คือผู้ที่มีผู้สูงอายุอยู่ก็จะมีการระบาดในชุมชนสถานดูแลผู้สูงอายุนั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แหล่งข่าวผู้นี้กล่าวนะครับคุณสอนอุไรบอกว่าเรื่องที่
อืม
ค่อนข้างเศร้าก็คือว่าการจัดพิธีศพ คล้ายๆกับคนไทยนะก็คือพิธีศพก็ต้องมีงานศพมีญาติมิตรมาดำเนินมาร่วมงานร่วมแสดงความอาลัยแต่ว่าด้วยภาวะของโควิด -19 เนี่ยก็พิธีศพก็ถูกอยู่ภายใต้มาตรการว่าต้องอยู่ไม่เกิน25คนนะฮะ
อ๋อครับ
ก็เป็นข้อจำกัดในเรื่องนี้ตอนนี้คนในชุมชนลาวที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนก็ระมัดระวังกันอย่างมากนะครับ ส่วนตัวเลขภาพรวมของรัฐโอเรกอนตอนนี้เนี่ยมี ผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 อยู่ราว 23,270 คนก็เป็นรัฐที่
อือฮึ
มีผู้ป่วยนับหมื่นอยู่นะครับคุณสมพจน์นั่นก็เป็นเรื่องราวของชุมชนลาวในเมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณรัฐพลนะฮะก็เป็นเรื่องที่ชุมชนไทยเราก็ให้ความสนใจนะครับสำหรับเรื่องของชุมชนคนลาวซึ่งก็ ได้ยินตัวเลขแล้วก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันเพราะว่าติดเชื้อในระดับ10กว่าคนนี่ก็ถือว่าเยอะนะไปที่เรื่อง ธุรกิจกันบ้างนะครับจากเรื่องของชุมชนคนลาวคราวนี้เราข้ามไปที่เวียดนามนะครับ เจ้าหน้าที่เวียดนามได้จับกุมผู้ต้องหา3รายนะฮะในคดีทุจริตที่บอกว่าเกี่ยวกับ โคโรนาไวรัสด้วยแล้วก็เป็นการหลอกเอาเงินของพลเมืองอเมริกันที่อยู่ในสหรัฐนะครับมูลค่ารวมกันเนี่ยเกือบ1ล้านดอลลาร์ก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่ไม่น้อยทีเดียวนะครับแถลงการของสถานทูตและสถานกงสุลสหรัฐในเวียดนามที่เปิดเผยออกมาในวันอังคารนะครับบอกว่าผู้ต้องหาทั้ง3คน ชื่อว่านายพานดินตูนายตรานควักกาและนายเหงียนไตโดนนะฮะเปิดเว็บไซต์มากกว่า300เว็บไซต์แค่3คนเนี่ยเปิดมากกว่า300เว็บไซต์
อืม
เพื่อขาย แอลกอฮอล์ล้างมือหรือว่า hand sanitizer แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดอื่นๆขายในช่วงที่สหรัฐเนี่ยกำลังเกิดการระบาดใหญ่ในช่วงแรกๆแล้วเราคงจะจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราหาซื้ออุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้เลยนะฮะไปที่ร้านไหนก็ขาดตลาดหมด คนที่สั่งซื้อนะครับบอกว่ามีอยู่มากกว่า 7,000 รายซึ่งอาศัยอยู่ในสหรัฐสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์300เว็บไซต์มากกว่า300เว็บไซต์นี้แต่ว่าไม่ได้รับสินค้านะครับ ก็เป็นการเว็บไซต์หลอกที่ตั้งขึ้นมา แล้วก็ หลังจากนั้นก็มีการสืบสวนนะครับโดยกระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิของสหรัฐหรือ Homeland Security ก็พบว่ามีบัญชีอีเมลแล้วก็บัญชีผู้ใช้หลายร้อยบัญชีที่เชื่อมโยง กับการทำธุรกรรมผิดกฎหมายดังกล่าวนะครับ คือสั่งซื้อไปแล้วโอนเงินไปแล้วแต่ไม่ได้สินค้าดังนั้นเนี่ยทาง Homeland Security ส่งเรื่องไปถึงรัฐบาลเวียดนามก็นำไปสู่การจับกุม ผู้ต้องหาทั้ง3คนนะครับเป็นชาวเวียดนามทั้ง3คนนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง จีนตอนนี้ก็ กำลัง มีความขัดแย้ง ทั้งกับสหรัฐล่าสุดก็ลุกลามไปถึงออสเตรเลียนะครับ วันอังคารกระทรวงพาณิชย์จีนเปิดเผยว่ากำลัง เริ่มสอบสวนว่าออสเตรเลียเนี่ยใช้วิธีทุ่มตลาดสำหรับสินค้าไวน์ที่ส่งมาขายในประเทศจีนหรือไม่นะครับหลังจากที่มีการร้องเรียนมาโดยเฉพาะสมาคมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของจีนเนี่ยเขาร้องเรียนว่าออสเตรเลียได้ตัดราคาไวน์ลงไปทำให้ไวน์จีนขายไม่ออกคนก็เฮลโลไปซื้อไวน์จากออสเตรเลียซึ่งออสเตรเลียเนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดไวน์ในประเทศจีนค่อนข้างสูงนะครับเป็นไวน์ที่ขายดีที่สุดในประเทศจีนตามรายงานที่เขาบอกนะครับมีส่วนแบ่งการตลาดถึง
อืม
37% โดยเฉพาะยี่ห้อเพนโฟซึ่งหลายๆคนก็รู้จักกันดีนะครับรองลงมาคือไวน์จากฝรั่งเศสมีส่วนแบ่งประมาณ
อืม
27% ก็มีการร้องเรียนนะครับบอกว่าราคาออสเตรเลียเนี่ยไวน์จากออสเตรเลียเนี่ยถูกอย่างไม่เป็นธรรมสำหรับคู่แข่งที่อยู่ในประเทศจีน ก็ทำให้ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนโดยจะใช้เวลาสอบสวนประมาณ1ปีนะครับแต่ว่าสิ่งที่สะท้อนออกมาก็คือความขัดแย้งทางการค้าระหว่าง2ประเทศที่กำลังเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่จีนก่อนหน้านี้ก็ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากออสเตรเลียแล้วก็ระงับการนำเข้าสินค้าจำพวกเนื้อวัวไปแล้วนะครับ หลายๆคนบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นการตอบโต้ของจีนหลังจากที่ออสเตรเลียออกมาพยายามกดดันให้มีการสอบสวนแหล่งที่มาของ การระบาดของโคโรนาไวรัสที่เมืองอู่ฮั่นนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับความขัดแย้งระหว่าง2ประเทศนี้ด้วยนะครับส่งท้ายกันวันนี้นะครับก็กลับมาที่เรื่องของโควิดอีกที มีการบอกว่าการระบาดของโควิดเนี่ยส่งผลกระทบมากมายในหลายด้านเลย รวมทั้งเรื่องของการศึกษาด้วยแล้วก็เรื่องของการทำงานสำหรับหนุ่มสาวทั่วโลกวันนี้อยากจะให้คุณรัตพลรายงานเรื่องนี้ให้ฟังกันหน่อยครับ
ครับย้อนกลับไปนะครับตอนที่นึกถึงที่ คนเพิ่งจบใหม่ก็คงอยากจะได้งานในฝันทำเพราะว่าอุตส่าห์เรียนมานะฮะในมหาวิทยาลัยปรากฏว่าโควิด
ใช่
-19 เนี่ยทำให้ความฝันของคนเหล่านี้เนี่ย ยากที่จะทำให้เป็นจริงนะเพราะว่า
ครับ
หน่วยงานทั้งรัฐและเอกชนเนี่ยก็ลดการจ้างงานโดยเฉพาะสำหรับตำแหน่งบัณฑิตใหม่หรือนักศึกษาจบใหม่นะฮะ ทั้งในอเมริกาในอังกฤษแล้วก็อีกหลายประเทศเลยหน่วยงาน Glassdoor ที่เป็นบริษัทข้อมูลเรื่องการประกอบอาชีพในอเมริกานะบอกว่าการเปิดรับ ตำแหน่งใหม่ของบริษัทที่ลงโฆษณาใน Glassdoor เนี่ยสำหรับตำแหน่งนักศึกษาจบใหม่หรือว่าตำแหน่งที่เรียกว่า entry level ก็คือตำแหน่งที่เพิ่งเริ่มต้นงานเนี่ยลดลงถึง68%ในเดือนพฤษภาคมนะเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนส่วนตัวเลขของการจ้างงานในอเมริกาเดือน
อืม ครับ
กรกฎาคมก็มีการจ้างงานใหม่ 1,800,000 ตำแหน่งในอเมริกาถือว่าลดลงจากเดือนก่อนหน้านั้นแล้วก็ถ้าดูจากการที่โควิด -19 ทำให้คนตกงานเนี่ยงานที่จ้างขึ้นมาทดแทนเนี่ยคิดเป็นแค่ 42% เท่านั้นเองนะฮะ เรามีตัวอย่างนะฮะที่ AP นำมานำเสนอก็มี3คนมี คนที่พยายามหางานตามสายวิชาชีพมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 23 ปีนะชื่อฟีบี้จากอังกฤษ อยากทำงานด้านแฟชั่นมากแต่ว่าส่งใบสมัครไป 40 กว่าที่แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จก็เลยหักเหตัวเองไปทำงานเกี่ยวกับภาคบริการร้านอาหารไปก่อนหน้านี้นะ อีกคนหนึ่งก็น่าจะดูแล้วน่าจะได้งานเพราะว่าทำงานด้านสายการแพทย์นะท่ามกลางวิกฤตโควิดก็น่าจะเป็นงานที่มีความต้องการสูงแต่ปรากฏว่าตำแหน่งเหล่านี้มีจริงแต่ว่าเงื่อนไขของงานเนี่ยกลับบางทีก็ไม่เอื้ออำนวยหรือไม่เป็นอย่างที่ผู้สมัครคิดไว้นะ เธอผู้นี้อยู่ที่ประเทศเอกวาดอร์แล้วบอกว่าตำแหน่งที่เปิดในตำแหน่งแพทย์นะฮะเธอจบสายการแพทย์มาบอกว่าเป็นงานประเภทชั่วคราวไม่ใช่งาน full time แล้วก็เป็นงานที่นายจ้างเนี่ยสามารถที่จะเลิกจ้างได้ง่ายกว่างานตำแหน่งงานประจำนะฮะ อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นตัวอย่างของเหมือนกับเจอโชคสองชั้นก็คือว่าเศรษฐกิจของประเทศก็ไม่ดีแล้วยังจะมาเจอโควิดอีกนะฮะ ก็เป็นผู้ที่อยู่ในประเทศซิมบับเวนะฮะอายุ 24 ปีอยากทำงานด้านหน่วยงานการปกครองท้องถิ่นหางานมาแล้ว 2 ปียื่นใบสมัครไป 40 กว่าที่เหมือนกัน ปรากฏว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น สำหรับรายสุดท้ายเนี่ยเหมือนเป็นตัวอย่างว่าประเทศที่เจอเศรษฐกิจรุมเร้าแล้วเนี่ยพอมีโควิดซ้ำเติมเนี่ยคนรุ่นใหม่ความฝันของพวกเขาที่อยากได้งานเนี่ยก็ยิ่งไกลเข้าไปอีกนะครับโดยผลของการที่คนเพิ่งจบใหม่ต้องใช้เวลานานเป็นพิเศษในการหางานทำเนี่ยมันก็มีตรงที่ว่า ต้องใช้เวลานานขึ้นอีกในการพยายามที่จะไล่ตามเงินเดือนที่ควรจะได้แล้วพอถึงเวลาที่จะได้ปรับขั้นปรับเงินเดือนมันก็เป็นเวลาที่มีคนที่หนุ่มกว่าสาวกว่าเข้ามาแข่งในตลาดแรงงานอีกเพราะฉะนั้นผลกระทบลูกโซ่นี้เนี่ย
อืม
จะยังคง ทำให้คนรุ่นใหม่ในยุคโควิด -19 เนี่ยต้องฝ่าฟันอีกมากครับคุณทรงพจน์
ครับผมก็ถือว่าเป็นผลกระทบที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดนะฮะ ก็ ขอบคุณมากครับคุณรัตพลนะครับแล้วก็คุณจำเริญนะครับสำหรับการร่วมพูดคุยข่าวกันในวันนี้นะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้คุณผู้ฟังที่ต้องการติดตามรายงานของเราก็เข้าไปได้ทางเว็บไซต์ voathai.com รวมทั้งแพลตฟอร์มต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ Instagram วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ